นี้แหละครับเอาพี่บุรีต่อเลยครับ
ครับ วันนี้ขึ้นพาดหัวอย่างนี้แมวตัดใจไม่หนี มีคนช่วย ใครช่วยล่ะครับ ทำไมถึงตัดใจไม่หนีเพราะขี้ขลาดจะตาย ถามผมผมไม่มั่นใจว่าแกหนีไม่หนีแต่ผมยังคิดว่าแกหนี แต่ ทำไมถึงขึ้นพาดหัวอย่างนี้ คือก่อนที่จะหนี วันนี้ยังไม่หนี แต่ก่อนมาที่13เนี่ย ผมคาดว่าอาจจะหนี เพราะใจแกจะสู้หรือเปล่า เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา พี่แมวเนี่ยเวลาเขากลุ้มใจเรื่องการบ้านการเมืองคุยกับคณะที่ปรึกษาซึ่งนำโดยคุณพันศักดิ์วิญญรัตน์ มีหมอเลียบอยู่ที่นั่นสุรพงษ์สืบวงลีมีณัฐวุฒิใจเกื้อมีอีกหลายคน เขาจะไปปรับ ทุกข์หรือว่าหาทางออกว่าจะทำยังไงดีเกี่ยวกับเรื่องชั้น14จะทำยังไงดี กลุ่มที่ปรึกษาเขาบอกไม่ต้องหนีหนีทำไมล่ะ หนีทำไมคนที่ช่วยท่านน่ะมีแล้ว เขาเตรียมช่วยไว้นานแล้ว เขาชื่อสมศักดิ์เทพสุทินยังไง สมมุติว่าชั้น14ศาลออกหมายขังอีก1 ปี คณะกรรมการกรมราชทัณฑ์จะประชุมกันโดยใช้ระเบียบการคุมขังนอกเรือนจำพ.ศ. 2566 คือระเบียบสั้นๆมันมีอย่างนี้ผมไม่ต้องบอกยาว โทษจำคุกครั้งแรก และโทษไม่เกิน4 ปี แม้มีโทษกี่ปีปีเดียว คดีที่ไม่เข้าข่ายการคุมขังคือก่อการร้ายยาเสพติด นะแล้วก็ แม้กระทั่งคดี157ของเจ้าพนักงานประพฤติมิชอบหรือคดี112หมิ่นสถาบัน อันนี้ก็ไปคุมขังนอกเรือนจำได้ ทีนี้ ผมย้อนไปเมื่อคราวที่แล้ว เนี่ยที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ย เขาไปดูกีฬาโอลิมปิก11 สิงหาปี51เขากลับมา22 สิงหา2566รวมทั้งหมดร่วม17 ปี ออกจากสิงคโปร์ 7:20 มาถึง 9 โมงเป้งเลยเขาดูหมอมาให้เครื่องบินลง 9 โมงเป้งเลย ทีนี้พอลงจากเครื่องบินก็ไปมอบตัวศาลฎีกาแล้วก็ มาที่เรือนจำ แล้ววันนั้นจะเป็นจะตายตอนเที่ยงคืน วางแผนไว้หรือเปล่าที่จะไปป่วยทิพย์ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น14เพราะ คำสั่งของกรมราชทัณฑ์เนี่ยมันไม่ได้ เพราะอีติดคุก8 ปี ติดคุก8 ปี นะเรื่องกำลังยื่นขอพระราชทานอภัยโทษอยู่ นะถ้าไปไม่ไปนอนโรงพยาบาลตำรวจ ก็ต้อง เข้าเรือนจำไง ก็อาศัยว่าป่วยนะแขนป่วยไหล่เปื่อยเป็นโรคหัวใจจะเป็นจะตายอะไรยังไง ก็ไปโรงพยาบาลตำรวจ คนที่ป่วยหนักเมื่อถึงโรงพยาบาลตำรวจทำไมไม่เข้าห้อง ICU เดินปลอไปเลยครับขึ้นลิฟต์ไปชั้น14เขาว่างั้นนะ นี่คือสาเหตุ นะสาเหตุที่ตัวเองเนี่ยมีคุก8 ปีไงถ้าคุก1 ปีไม่มีปัญหาหรอกให้ไป จำคุกที่บ้านจันทร์ส่องหล้าแล้ว นะจำคุกที่โรงเรียนบ้านจันทร์ส่องหล้าที่ไหนก็ได้ที่จะไปป่าช้าก็ได้เพราะ นายสมศักดิ์เทพสุทินตอนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเขาออกคำสั่งนี้ไว้แล้ว
อื
เขาออกคำสั่งนี้ไว้แล้วครับ
ม พูดง่ายๆก็คือคุณสมศักดิ์เนี่ยฉวยโอกาสตอนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในสมัย ลุงตู่เนี่ยปูทางให้คุณทักษิณชินวัตรเรียบร้อยแล้วคือพูดง่ายๆคือจัดให้เจ้านายตลอดกาล เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ผมถามสิ สมมุติว่าศาลฎีกา โอเค ผมพูดแต่แรกแล้ว หมอโดนไป2 คนคือศาลตั้งต้นศาลตั้งต้นมีแล้ว พอไปศาลฎีกาศาลฎีกาเห็นว่าเอ้ยป่วยทิพย์ไม่ได้ป่วยจริง ก็ต้อง มีคำสั่งให้กลับไปติดคุก การกลับไปติดคุก เขาก็เอาตัวออกมาจากศาล ก็เป็นหน้าที่ของราชทัณฑ์ใช่ไหมกรมราชทัณฑ์มีหน้าที่บริหาร นะบริหาร นักโทษต่างๆว่าจะเอาไปติดคุกอะไรยังไงต้องเข้าเรือนจำ นะแต่ก่อนเข้าเรือนจำอย่างเดียว แต่ปัจจุบันนี้มันมีคำสั่งของกรมราชทัณฑ์อันนี้มาว่าถ้ามีโทษไม่เกิน4 ปี สามารถจะเลือกที่คุมขังได้ ไม่ไปเรือนจำก็ได้ไปนอนกับบ้านก็ได้ ไปนอนที่หนึ่งที่ใดก็ได้แล้วแต่จะกำหนด ระหว่าง คณะกรรมการกรมราชทัณฑ์กับนักโทษ นักโทษบอกผมกำหนดเป็น บ้านจันทร์สองล่าแล้วกัน อย่างคราวที่แล้วเนี่ยไปนอนโรงพยาบาล120 วัน หลังจากนั้นพักโทษโทษมันยังไม่หมดนะ เขาก็ให้กำหนดโทษว่าโอเคโทษยังไม่หมดคุณไปนอนบ้านจันทร์สองล่า ผมถึงบอกว่าบ้านจันทร์เนี่ยเป็นคุกมาแล้ว และเป็นคุกที่มีการ เตรียมการประชุมกันเพื่อที่จะแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธาร แพทองธารนี่แต่งตั้งจากคุกจันทร์สองล่านะ ผมจะบอกให้ เพราะมีสภาพเป็นคุกนะ คุณทักษิณยังไม่หมด มันแค่120 วันพักโทษ นะ มาพักโทษก็ไปจำคุกอยู่บ้านจันทร์สองล่า นี่แหละครับ ที่เป็นความเห็นของบ้านพิษณุโลกซึ่งเป็นที่ปรึกษาเขาบอกว่า หนีไม่หนีนาย ใหญ่จะหนีไม่หนีนายใหญ่คิดเอา ถ้านายใหญ่ไม่หนี นายใหญ่ก็ไม่ต้องเข้าเรือนจำเพราะมันมีระเบียบราชทัณฑ์อันนี้อยู่นายใหญ่ก็ไปติดคุกที่บ้าน นะ ยังไงก็อยู่ที่บ้านนี้อยู่แล้วอะนะ ก็ไปติดคุกที่บ้านปีหนึ่งก็เหมือนไม่ติดคุกไง เพราะคำสั่งราชทัณฑ์มันมีแล้ว แต่เมื่อวันที่22ที่มาเนี่ยปี66เนี่ย มันไม่ได้เพราะคุกมัน8ปี แล้วนายจะกลัวอะไร ทักษิณบอกอ้าวแล้วไอ้คดี112คดี112เนี่ย สมมุติว่า โดนพิพากษาจำคุก6ปีเท่าๆกับสสไอรักชนก เดี๋ยวกรมราชทัณฑ์เขาก็จะจัดให้ขยาย4ปีเป็น6ปีหรือ8ปี มันยังมีเวลาอยู่ ถึงเวลานั้นค่อยคิดกันเอาวันนี้ก่อน ฉะนั้นผมถึงบอกท่านทั้งหลายว่าบ้านนี้เมืองนี้ อำนาจ3อำนาจคืออำนาจตุลาการ อำนาจบริหารและอำนาจนิติบัญญัติ คนใหญ่ขนาดนี้เป็นพ่อนายก มีอำนาจบริหาร อำนาจนิติบัญญัติ300กว่าเสียงเนี่ย ก็คืออำนาจนิติบัญญัติซึ่งอยู่ในกำมือของ คนชื่อทักษิณชินวัตรทั้งนั้น เสียงไม่พอไม่เป็นไร เอางูเห่าเข้ามาตอนนี้พี่แป้งเขาตระเวนเอามาได้จากพรรคประชาชนมา17เสียงกำลังตระเวนเอามาอีกแย่งกันระหว่าง พรรคพี่แป้ง กับพรรคพี่หนู เพราะได้ข่าวว่าจะถีบพรรคพี่หนูออกไปไง สองพรรคนี้แย่งกัน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเป็นเรื่องที่เป็นละครที่ไม่ได้จริงใจไม่ใช่ตบจูบแล้วเวลานี้ถือดาบคนละเล่มจริงๆมันถือดาบคนละเล่มจริงๆเพราะอะไรสายใยมันขาดตั้งแต่วันที่ DSI เอาหมายจับไปจับ ประธานสวรวมทั้งหมดหลายคนนั่นแหละ มันไม่จบหรอกครับ ฉะนั้นเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีปี69อ่ะ สบายใจได้โดนล้มแน่นอน เอนเตอร์เทนเมนต์ก็โดนล้ม เขาจึงวิ่งหาสสจากพรรคประชาชนเข้ามาไง เขากลัวไง
มิน่าถึงมีข่าวว่าซื้อมาต้อง30 ถึง 50 ล้านสสพรรคประชาชนคนนี้พร้อมประกันเงินเดือนอีกเดือนละ250,000โอ้โหรวมแล้วก็ประมาณเยอะอะฮะ เยอะมาก
ไม่ใช่แล้วครับมากกว่านั้น ผมได้ข่าวมามากกว่านั้นน้องเล่าให้ฟังอย่าไปบอกเลย เขากำลังตัดสินใจอยู่ เขาให้100ครับ ไม่ใช่40-50 ล้านคนละ100 ล้าน ถามว่าทำไมจะให้ไม่ได้ ทำไมจะให้ไม่ได้ เขาเอาเท่ากับพรรค ภูมิใจไทย67เสียงเอา70เสียง คนละ100 ล้านเป็นเงินเท่าไหร่
7,000 ล้าน
แค่นั้นเอง รับมาจากคาสิโน 25,000 ล้านทำไมจะให้ไม่ได้ เรื่องเล็ก
อืม
แล้วไอ้คนที่เป็นสสผมยังไม่รู้นะ ว่าเขาจ่ายกันหรือยังซื้อกันหรือยังแต่มีข่าวเรื่องนี้ออกมา ถ้ามันไม่จริงต้องขอโทษพรรคประชาชนด้วย แต่ให้ฟังไว้ว่าเป็นแนวทางที่อาจจะเป็นไปได้ แล้วสตพมันจะอยู่ในวันนั้นวันประชุมสภาสมัยวิสามัญ ฉะนั้น ผมเข้าใจสส อดอยากปากแห้งพรรคนั้นนะเข้าใจ ส่วนพรรคอื่นเนี่ยเขามีเงินเดือน 130,000 และยังมี เงินจากพรรคอีกนะมุ้งใครมุ้งมันอีกคนละเป็นแสนหรือ200,000แต่พรรคประชาชนเนี่ยไม่มีอะไรกินเลยอย่างอื่นกินแต่เงินเดือนครับ แต่เขารู้อยู่แล้วว่าถึงเวลาเลือกตั้งเนี่ยตัวเองไม่รู้จะได้เลือกจะได้ลงสมัครหรือเปล่า หลายคนเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยพวกผมก็มี โดนปัดออกหมดโดนปัดออกหมดโดนปัดเอาคนใหม่เข้ามาคนใหม่เข้ามา เขาก็คิดเนี่ยเพราะตัวอย่างมันมีอยู่ กูเอาเงินไม่ดีเหรอ อย่างวันนี้มีการแถลงข่าวที่รัฐสภาเห็นไหม
เห็น
เห็นไหมมาตอน 10 โมงอะ นั่นแหละสารตั้งต้นที่จะหนีออกจากพรรคนี้ แล้วเมื่อหนีไปแล้วเนี่ย ถ้าเขาไม่ส่งลงเลือกตั้งกูก็มี100 ล้าน ดูตัวอย่างสสเชียงใหม่สิ
อืม
ชื่อสีอะไรนั่นน่ะสีอะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวนี้รวยไปเลยเห็นไหม
หาย อืม
รวยไปเลย สมัยที่สองไม่เป็นไรหรอกเจ้า ไม่เป็นไรหรอกเจ้า ไม่ได้เป็นสสก็ไม่เป็นไรหรอกนะ มีทั้งรถตู้มีทั้งรถกระบะมีทั้งรถเก๋งมีทั้ง บ้านที่ดินนี่คือบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้เนี่ยผมพูดให้ประชาชนได้จะให้ได้ตาจะกระจ่าง การเมืองไม่ใช่เดินอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์ อย่ามามองว่าเดินอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์ แล้วเวลานี้เขาแจกกันไปแล้วงบประมาณต่างๆนะเอาไปทำอะไรเขาบอกเอาไปเรื่องน้ำ นะเอาไปเรื่องถนนลูกรัง แต่บรรดาสสเนี่ยมันคุยกันนะตอนที่ มีงบสสเนี่ยเขาบอกเฮ้ยทำอะไรมันจะได้กินบ้างวะ ทำถนนลูกรังมันรู้นี่ปปช.เขามีทุกจังหวัดเขาตรวจรู้ แต่เอาไปเรื่องน้ำเนี่ยมันตรวจรู้ไหม นะไปขุดสระ ขุดลอกคลองเนี่ยมึงรู้ไหมว่าลึกเท่าไหร่มีขยะอยู่ในคลองเท่าไหร่ เฮ้ยเหมาไปเลยตรงนี้เท่าไหร่สสขอ 30% 40% เดี๋ยวนี้เอากัน 40% เลยนะ นี่คือวิธีทุจริตที่จับไม่ได้ ใครปปช.ที่ไหนจะลงไปดำอ่ะไปงมดูแล้วไปวัดแล้วมันกี่เม็ด นะงบประมาณเท่าไหร่นะ เขาแจกสสกันทุกคน เฮ้ยคุณดูนะ จังหวัดนี้จังหวัดนี้จังหวัดนี้คุณดูนะคุณเอาไปคุณเอาไปแล้วคุณไปหาผู้รับเหมาเอา นี่มันเป็นอย่างนี้ครับ ผมในปากโป้ง <laughs> ปากโป้งที่จริงเขาทำกันเงียบๆไอ้บุญละวีแม่มึงปากโป้ง เอาอย่างนี้แม้วจะหนีไม่หนี ผมการันตีไม่ได้หรอกครับ นะแต่เวลานี้เขาระวังไม่อยากให้หนี หนีก็บอกอย่างที่บอกไปแต่ละแต่อยู่ต่างประเทศเสร็จแล้วพูดไปพูดมาเดี๋ยวพาดพิงถึงสถาบันอีก แต่เมื่อไม่หนี ก็คือ พี่สมศักดิ์ นะเทพสุทิน เขาเตรียมไว้แล้วไง เตรียมไว้แล้ว รัฐบาลเป็นของเขาฝ่ายบริหารเป็นของเขาทำไมเขาจะขยายอายุ จาก4ปีเป็น8ปีไม่ได้ เพราะคดี112เนี่ยหมิ่นสถาบันอย่างเก่งก็ไม่เกิน8ปี ไม่เกิน8ปีอ้าวสมมุติเราตัดสิน4ปีโอเค ก็ไปนอนบ้านจันทร์ส่องหล้าเหมือนเก่าทำไมต้องหนี หนีมา17ปีทำไมต้องหนี ตรงนี้น่าคิดนะผมก็คิดว่าทำไมเขาต้องหนี แต่ถ้าเขากลัว เขาก็อาจจะหนีไปตั้งหลักก่อนก็ได้แล้วแต่ เพราะ